ตอนนี้นะคะก็ใกล้ที่รถ ของพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ก็จะกำลังเสด็จพระราชดำเนินนะคะ ท้องฟ้าก็ สว่างสดใสนะคะ เป็นไงคะ พี่ๆจากนครสวรรค์
โอ้
ไหวไหมคะ
นี่คนนี้นี่ที่ คนนี้ สุดยอดเนี่ย
สุดยอดยังไงคะ
ผู้นำผู้นำ
ผู้นำ
ผู้นำมาจาก
อื ม
จากนครสวรรค์เขาเป็นเป็นศิษย์หลวงพ่อ
<laughs> ขอบคุณนะคะ <laughs>
พุทธอิสระด้วย
อ๋อ
ทีนี้ นี่ตอนนี้
<laughs> ค่ะ
รู้จักวัดอ้อน้อย
หนู
เนี่ย
เนี่ยค่ะ พระสมเด็จเยอะ
โอ้โห
สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
ไม่ไม่จะดูมากอย่างเนี้ย หัวหัว
ใกล้เสด็จมาแล้วนะคะ
ทั้งหมดนี่เป็นของวัดพระแก้วเลย มาอยู่ในนี้เลยเอาของวัดพระแก้วไป
อ๋อ คือที่บูชาที่เป็นของวัดพระแก้ว
ครับ
ที่แบบว่าเปิดให้บูชาเหรอคะ
ใช่บรรพบุรุษเก็บ
บรรพบุรุษเก็บไว้ อ๋อ พอมานี่ก็เลยเอา เอามาใส่แขวน
ให้เป็นมงคลยิ่งยิ่ง
อืม อ๋อ ค่ะ น่ารักทุกคนเลยนะคะ ที่มานะคะ ก็จะเป็นมิตรกันทุกคนนะคะ
ที่จังหวัดผมใช่ไหมครับ
ค่ะ ทุกประเทศทั่วประเทศไทยนี่แหละค่ะ
อ๋อนึกว่าจังหวัดผมจังหวัดเดียวทั้งประเทศนะ
ทั้งประเทศค่ะ
อ๋อ
<laughs> รถพระที่นั่งนะคะ ก็ กำลังจะผ่านหน้าบริเวณ วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะคะ วัดพระแก้วนะคะ ที่ก็จะให้ ดู ประชาชนคนไทยนะคะ ที่มี หัวใจ
แทนที่จะ ถ่ายตรงนี้ ตรงนี้มันดูหนัง
ทุกคนมาด้วยหัวใจนะคะ <laughs> ก็ อ่า ทรงพระเจริญ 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 มีแต่รถนำขบวนมาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งรอ
สอง
ใช่
ทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ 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 ซ้อมนะคะทุกคนเตรียมทรงพระเจริญกันนะคะ
ทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ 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 โอ้ยเห็นราชินี เห็นราชินี โอ้ยขนลุก เห็นราชินีแป๊บหนึ่ง เสี้ยวหนึ่ง